เรื่องหมาจนตอก ตาช้อยกับนางมะลิสองคนผัวเมียซึ่งมีอาชีพเป็นชาวนาแต่หลายปีมานี้ฝนแล้งทำให้ปลูกข้าวไม่ค่อยได้ บางปีปลูกได้ก็ได้ผลผลิตไม่ดีขายได้น้อยได้เงินค่าขายข้าวมาก็ไม่พอจ่ายค่ายาค่าปุ๋ย ตาช้อยจึงตัดสินใจเอาที่นาไปจำนองกับกำนันเข้มจริงๆแล้วตาช้อยก็ไม่ได้อยากจะเอาไปจำนองกับกำนัน เพราะกิตติศัพท์ของกำนันเข้มคนนี้ไม่ธรรมดา แกเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วก็นิสัยขี้โกง แกเลี้ยงพวกสมุนไว้หลายคนพวกนักเลงขี้คุกหรืออันธพาลมีแต่พวกแสบๆทั้งนั้นซึ่งแกก็เลี้ยงเอาไว้ใช้งาน ชาวบ้านคนไหนที่มีปัญหากับแกแกก็จะให้ไอ้พวกนี้ไปจัดการบางคนถูกซ้อมปางตายก็มีบางรายหายสาบสูญไปเลยก็มีแต่ก็ไม่มีใครเอาผิดแกได้เพราะแกมีอิทธิพลมาก เย็นวันหนึ่งขณะที่ตาช้อยนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านเสียงรถยนต์ของกำนันเข้มก็ขับมาจอด จากนั้นกำนันเข้มก็ตะโกนออกไปบอกตาช้อยว่าเอ้ยตาช้อยพรุ่งนี้ถึงกำหนดที่เอ็งต้องจ่ายค่าดอกที่นาแล้วอย่าลืมเอาไปจ่ายด้วยล่ะ หากเอ็งไม่มีตังไปจ่ายข้าจะยึดที่นานะโว้ยเสียงของกำนันเข้มเอ่ยบอกตาช้อยซึ่งนั่งอยู่หน้าบ้าน ตาช้อยเลยตอบกลับไปว่าจ้าจ้ากำนัน หลังจากนั้นกำนันเข้มกับพวกสมุนก็พากันขับรถออกไป สักพักนางมะลิผู้เป็นเมียก็เดินออกมาแล้วถามว่าพี่ช้อยเมื่อกี้เห็นเหมือนรถกำนันเขามาเขามาทำไมกันเขามาบอกเรื่องค่าดอกที่นาที่เราเอาไปจำนำเขาไว้ว่าพรุ่งนี้ต้องไปจ่ายเขาตาช้อยได้ตอบกลับให้นางมะลิผู้เป็นเมียฟัง ตอนนี้เราก็มีตังพอไถ่ถอนได้แล้วพรุ่งนี้พี่ก็ไปไถ่ถอนออกมาเลยนางมะลิบอกกับตาช้อย ตาช้อยเลยบอกว่าได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะไปไถ่ออกมาเอาไว้นานๆข้าก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี หลังจากนั้นทั้งสองก็นั่งกินข้าวกันต่อ รุ่งเช้าของอีกวันตาช้อยก็รีบไปที่บ้านกำนันเข้มแต่เช้า เมื่อไปถึงก็รีบเข้าไปหากำนันและพูดว่า กำนันฉันจะมาไถ่ที่นาของฉันคืน กำนันเข้มจึงสั่งให้เสือลูกสมุนไปเอาหนังสือสัญญามาให้ สักพักกำนันก็พูดกับตาช้อยว่าทั้งหมดก็ห้าหมื่นพอดีตาช้อย พอตาช้อยได้ยินก็ตกใจ ฉันนำมาไว้แค่สองหมื่นเองพ่อกำนันรวมดอกด้วยก็ไม่น่าเกินสามหมื่น อ้าวก็เอ็งเอาไว้นานดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นนะสิวะกำนันเข้มตอบ ตาช้อยเลยบอกว่าแต่ดอกเบี้ยฉันก็มาจ่ายทุกเดือนกำนันเข้มทำคิ้วขมวดแล้วพูดว่า รายเดือนก็ส่วนรายเดือนแต่ต้นมันยังอยู่โว้ย ถ้าวันนี้เองไม่จ่ายห้าหมื่นข้าก็จะยึดที่นาของเองข้าขี้เกียจจะเก็บเอาไว้แล้ว ตาช้อยตกใจจนหน้าซีดในใจก็แค้นกำนันเข้มที่โดนโกงเอาดื้อๆนี่กำนันจะโกงฉันหรือ กำนันเข้มเอามือตบโต๊ะดังปังแล้วชี้หน้าตาช้อย ถ้ามึงไม่มีเงินมึงก็ออกไปด้วยความโกรธตาช้อยจึงลุกขึ้นจะพุ่งเข้าหากำนันเข้ม ไอ้เสือลูกสมุนก็เข้ามาและเอาด้ามปืนตบไปที่หน้าของตาช้อยจนตาช้อยล้มลงจากนั้นไอ้เสือก็เอาปืนเล็งไปที่ตาช้อย กำนันเข้มจึงพูดว่ามึงอย่าซ่าไอ้ช้อยเดี๋ยวจะกลายเป็นปุ๋ยข้าวในนาหรอก จากนั้นก็สั่งให้ไอ้เสือลากตาช้อยออกไปแล้วสั่งว่าไอ้เสือมึงเอามันออกไปให้พ้นบ้านกูแล้วไม่ต้องให้มันมาเหยียบบ้านกูอีก ครับเจ้านายไอ้เสือรับคำ จากนั้นก็ลากตาช้อยออกไปและเอาไปโยนไว้นอกรั้วบ้าน มึงไสหัวไปเลยไอ้แก่เดี๋ยวก็ตายฟรีหรอก ตาช้อยกลับมาบ้านด้วยอาการสะบักสะบอมนางมะลิพอเห็นสภาพตาช้อยก็ร้องด้วยความตกใจ พี่เป็นอะไรใครทำร้ายพี่มา นางมะลิประคองตาช้อยเข้าไปในบ้านแล้วรีบหายามารักษาแผลให้กับตาช้อย ตาช้อยก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้นางมะลิฟัง นางมะลิโกรธจัดแล้วพูดขึ้นว่าไอ้กำนันเลวรังแกแต่คนจนขอให้มันได้รับผลกรรมอย่างสาสม สามวันต่อมาชบาได้ลงจากรถโดยสารที่หน้าบ้านตาช้อย ชบาเป็นลูกสาวของตาช้อยที่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ พอได้ข่าวว่าพ่อถูกทำร้ายและที่นาก็ถูกกำนันเข้มโกงเอาไปก็รีบกลับมาบ้านเพื่อดูอาการของตาช้อย ตาช้อยซึ่งนอนรักษาตัวอยู่ที่ใต้ถุนบ้านเห็นชบาลงมาจากรถโดยสารก็เรียกบอกกับนางมะลิว่า มะลิเอ็งไปดูสิว่าใครมาใช่นางชบาหรือเปล่านางมะลิพอได้ยินก็รีบไปดูลูกสาวทันที พอชบาเจอกับผู้เป็นแม่ก็โผเข้ากอดกัน นางมะลิพูดว่าไปเข้าไปในบ้านกันรีบไปหาพ่อเองเขารอเองอยู่ จากนั้นทั้งคู่ก็พากันเดินไปที่ตาช้อยชบาก้มกราบตาช้อยผู้เป็นพ่อพ่อเป็นยังไงมั่ง ตาช้อยเอามือลูบหัวลูกสาวแล้วพูดว่าพ่อไม่เป็นไรแล้วยังเหลือแค่ที่มันระบมอยู่เท่านั้นชบาพูดกับตาช้อยว่า ไอ้กำนันเข้มนี่มันเลวจริงๆเมื่อไหร่จะมีคนมากำจัดคนชั่วๆอย่างมันสักที และที่บ้านกำนันเข้มไอ้ทศลูกชายของกำนันกำลังนั่งจิบกาแฟอย่างสบายอารมณ์ ไอ้ทศมันลูกพ่อโดยแท้นิสัยใจคอก็ไม่ต่างอะไรจากพ่อของมันเกเรอันธพาลไปทั่ว ถ้ามันอยากได้อะไรก็ต้องได้หรือถ้ามันชอบสาวคนไหนก็ต้องได้ หากว่าสาวคนไหนไม่เล่นด้วยมันก็จะใช้ให้บรรดาลูกสมุนไปฉุดเอามาทำเป็นเมีย พอได้สมใจจนเบื่อแล้วมันก็ไม่แยแส ไล่ตะเพิดไปอย่างหมูอย่างหมา กำนันเข้มเดินเข้ามาตรงที่ไอ้ทศมันนั่งอยู่มันก็พูดกับพ่อของมันว่า พ่อตอนนี้พรรคพวกของฉันอยากได้ควายสวยๆสักห้าตัว แล้วฉันก็รับงานมาแล้วด้วย ฉันต้องรีบจัดการหาควายให้มัน กำนันเข้มก็พูดขึ้นว่าเอ็งก็ทำเหมือนทุกครั้งนั่นแหละจะได้ไม่ต้องลงทุนออกแต่แรงก็พอ ความหมายที่กำนันพูดถึงคือให้ไอ้ทศพาลูกสมุนไปปล้นควายชาวบ้านเอาหากใครขัดขืนก็ยิงทิ้งเสีย ไอ้ทศเอ่ยขึ้นว่าฉันเห็นที่บ้านตาช้อยมีควายสวยๆอยู่สามตัวเดี๋ยวฉันจะไปเอาที่นี่แหละแล้วอีกสองตัวคอยไปหาที่บ้านอื่นเอา ตอนนี้ได้ข่าวว่าอีนางชบามันกลับมาบ้านด้วยได้ข่าวว่ามันสวยขึ้นเป็นกองเลยฉันจะเอามันมาทำเมียด้วยทำงานทีเดียวได้สองเด้งเลย จากนั้นไอ้ทศก็เรียกพวกลูกสมุนมาสั่งการและเตรียมวางแผนปล้นควายกัน ในตอนดึกคืนนั้นไอ้ทศกับลูกสมุนได้พากันย่องมาที่บ้านตาช้อย พอถึงคอกควายก็พากันเข้าไปจูงควายออกมาจากคอกแล้วก็ค่อยๆต้อนออกไป ฝ่ายไอ้ทศกับไอ้เสือได้ย่องขึ้นไปบนบ้านเพื่อจะไปอุ้มเอาชบาที่กำลังหลับสนิทอยู่ ด้วยความที่บ้านตาช้อยยากจนบ้านช่องจึงไม่แข็งแรงนัก พวกไอ้ทศพยายามหาวิธีเปิดประตูอยู่พักหนึ่งก็สามารถเปิดประตูเข้าไปได้แต่ด้วยความที่เสียงงัดประตูจึงทำให้ชบารู้สึกตัวตื่นพอลืมตาขึ้นก็เห็นไอ้ทศกับไอ้เสือเข้ามาในห้องจึงตกใจร้องออกไปสุดเสียง พ่อช่วยด้วยไอ้ทศจึงรีบเข้าไปประชิดตัวจับชบากดลงกับที่นอนจากนั้นก็ใช้หมัดต่อยเข้าไปที่ท้องชบาจนจุก ไอ้เสือก็รีบเข้าไปช่วยลูกพี่ของมันเพื่อจะแบกเอาชบาลงไปจากบ้าน ตาช้อยที่กำลังหลับอยู่ได้ยินเสียงของลูกสาวก็รีบปลุกนางมะลิผู้เป็นเมีย จากนั้นก็รีบไปหยิบเอาปืนลูกซองยาวที่ฝาบ้านออกไปนอกห้องทันที พอตาช้อยกับนางมะลิออกมาเห็นไอ้ทศกับไอ้เสือกำลังช่วยกันหามชบาจะลงจากบ้านตาช้อยก็ตะโกนออกไปว่าเอ้ยปล่อยลูกสาวกูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูยิงไส้แตก ไอ้ทศได้ยินก็หันหลังกลับมาดึงปืนพกออกมาจากเอวหมายจะยิงตาช้อยตาช้อยไม่รอช้ายิงใส่ไอ้ทศก่อนทันที ไอ้ทศโดนกระสุนปืนของตาช้อยเข้าไปเต็มๆสักพักก็นิ่งสิ้นใจตาย ไอ้เสือพอเห็นลูกพี่ถูกยิงตายก็รีบปล่อยร่างของชบาลงแล้วรีบวิ่งหนีฝ่าความมืดไปตาช้อยจึงยิงไล่หลังไปอีกสามนัดจากนั้นตาช้อยกับนางมะลิก็รีบเข้าไปดูลูกสาวทันทีนางมะลิถามลูกสาวว่าเอ็งเป็นยังไงมั่งชบา ชบาจึงตอบว่าฉันไม่เป็นไรมากจ้ะแม่ตาช้อยลงไปสำรวจด้านล่างของบ้านแล้วกลับมาบอกกับทั้งคู่ว่า พวกมันมาปล้นเอาควายเราไป พอได้ยินทั้งหมดก็พากันโกรธแค้นอย่างหนัก ตาช้อยเดินไปที่ร่างของไอ้ทศ จากนั้นก็เอาหมวกไอ้โม่งที่คลุมหน้าออกพอเห็นว่าเป็นไอ้ทศลูกชายกำนันเข้มยิ่งทำให้ตาช้อยแค้นกำนันเข้าไปอีกจึงพูดกับลูกเมียว่า งานนี้ไม่จบง่ายแน่ยิงลูกไอ้กำนันมันตายแบบนี้มันเอาคืนพวกเราแน่ๆ ถ้ามันไม่เก็บพวกเราข้าก็ต้องถูกตำรวจจับติดคุกอยู่ดีวันนี้เป็นไงเป็นกันตายเป็นตายจากนั้นตาช้อยก็รีบเดินลงจากบ้านไปพร้อมกับปืนลูกซองยาวคู่กาย ถึงแม้ลูกเมียจะร้องห้ามยังไงตาช้อยก็ไม่ยอมฟัง หมาเมื่อมันจนตรอกมันก็ต้องสู้ กลับไปที่บ้านของกำนันเข้มไอ้เสือกำลังเรียกกำนันเข้มอยู่สักพักกำนันก็เดินออกมาจากบ้าน มีอะไรวะไอ้เสือ งานที่สั่งให้ไปทำเสร็จแล้วหรือ ยังไม่ทันที่ไอ้เสือจะตอบอะไรตาช้อยก็ตามหลังมาติดติดไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงตาช้อยยิงใส่ทั้งคู่ทันทีทั้งคู่โดนยิงลงไปกองตาช้อยจึงตามเข้าไปยิงซ้ำอีกจนกำนันเข้มกับไอ้เสือตายสนิท จบสิ้นกันสักทีกับคนชั่วๆอย่างมึง